สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที กสทช.เปิดรับฟังความเห็นสาธารณะต่อร่างหลักเกณฑ์กำหนดหมวดหมู่และจัดลำดับช่องรายการทีวีที่ไม่ใช้คลื่นความถี่ด้านผู้ประกอบกิจการทีวีดาวเทียมเรียกร้องกสทช.ขยายหมวดหมู่ช่องรายการทีวีดาวเทียมให้ชัดเจนจากเดิมที่กำหนดไว้ หก ประเภทเป็น สิบ ประเภทพร้อมแจ้งให้ผู้ประกอบการทราบล่วงหน้า สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเทศกาลหิมะในเมืองซัปโปโรของญี่ปุ่นเริ่มต้นขึ้นแล้ววันนี้โดยมีผลงานแกะสลักหิมะและน้ำแข็งรวม สองร้อยสิบหก ชิ้นจัดแสดงใน สาม โซนของบริเวณและคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวมากกว่า สอง ล้านคนเข้าชมตลอด หนึ่ง สัปดาห์จนถึงวันจันทร์หน้า สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีประธานคณะกรรมการอิสระว่าด้วยการส่งเสริมหลักนิติธรรมแห่งชาติอุกฤษมงคลนาวินเสนอแนวทางการออกพรบนิรโทษกรรมโดยให้นายกรัฐมนตรีและครม.เป็นเจ้าภาพเสนอร่างเข้าสู่รัฐสภาวาระเร่งด่วน สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีกระทรวงยุติธรรมเม็กซิโกเผยเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นที่สำนักงานใหญ่บริษัทเปเม็กผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ที่มีผู้เสียชีวิต สามสิบเจ็ด รายเกิดจากการสั่งสมของแก๊สที่รั่วภายในชั้นใต้ดินของอาคารและอาจมีประกายไฟหรือความร้อนที่จุดให้ระเบิดได้